Yeah, I put a little bit.
ไหน
Yeah.
เอา ไม่ยังโน้บัตตานี่ <laughs> ดีกว่าแต่บ้านเลยอ่ามีผักชีแต่ว่าเป็นผักชีแห้งนะคะ สาวน้อยนางชอบผักชีมากนางจะเอามาใส่ไข่เจียวอ่ะชิมดู สิ
Can I have some cauliflower?
อ่าเดี๋ยวแม่เอาให้นางขอข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆโอเค
No, I like to make it and mix it with the egg and then put that on.
อือฮึอือ ฮึ
Can I have some chicken?
เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่ข้าวเหนียวแล้วก็กินกันแบบนี้พริกเราตักใส่ถ้วยใครถ้วยมันโอเคโอเคถ้วยตักใส่ถ้วยใครถ้วยมันอืมหวานน้อยล่ะ
Can I have crumbs? It was by accident.
อืมแซ่บมากนะคะเพื่อนๆค่ะปีกไก่ทอดน้ำปลา you know fish sauce put that on.
I can taste it a bit.
You taste fish sauce ยังไม่ได้
Yeah.
ยังไม่ได้
You put fish sauce on?
yeah ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะว่าอืมอืมอืมดูสาวน้อยพาฝรั่งจกข้าวเหนียวนะคะวันนี้ร้อนมาก Nice. อืมข้าวโพดอ่อนอือหือ
Oh.
โน้หายตั้งต้นนะเอา บ่
Wait, wait, wait. It tastes good.